มาจ้ามื้อนี้มากินเมนูกุ้งถัง เฮ็ดเสร็จบังหันนี่โอ้โห ปาด เป็นตาแซ่บคักเด้อนี่เด้อ เมนูวันหยุดยาวจ้า น้ำนัวมากนะเนี่ยพี่น้อง มึงเหมียง กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ โอ้ย มันหยุดยาวเนาะ น้ำ คึดอยาก มาจ้ะ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า ซดน้ำมันก่อนนะ อืม กุ้งตัวใหญ่ๆ อืมมึงกุ้ง สดคัก แซ่บ นำเลยค่ะนำเลย มึงเปียง อืม อืม ทำง่ายมาก อืม โหระพาน้ำผักค่ะ ใส่ใส่กรอกนั้นอยากกินอย่างใส่ลงไปค่ะ อืม อืม ชอบ พริกหยวก หวาน เบิ่ง กุ้งตัวใหญ่ๆ เมนูกินปีใหม่ ลองเฮ็ดเบิ่งสักวัน ครั้งที่สอง เป็นการทำกุ้งถัง แซ่บอีหลีพี่น้อง เมนูแบบนี้ต้องกินหลายๆคน ว้าย ส่วง ด้วยผงปาปริก้าไปน้ำ ใส่พริก เพิ่มไปอีก มักเผ็ด เผ็ดหลายใส่หลายด้วยค่ะมักมักเผ็ด อืม อืม ปกติเพิ่นสิกินอัน ใส่ถุงมือเนาะ ใส่ข้าวโพดอ่อนน้ำ แบบค่ะพี่น้องเอ้ย เมนูนี้ต้องกิน หลายๆคน ใส่ผงออริกาโน่ เพื่อความหอม เอาผงปาปริก้ามาใส่น้ำ จวดกว่าเก่าค่ะ ใส่พริก ป่นลงไปอีก น้ำนัว น้ำนัวยั่วๆจ้า อืม หาหมูกินซอยกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องกินแซ่บหม่องนัวค่ะสวัสดีค่ะ